ดูไม่เบื่อครับพลอยสตาร์ ที่ดาวขึ้นมา ครับส่องไฟปุ๊บดาวก็จะขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้นะครับ ถ้าท่าน ไม่รู้จักพลอยสตาร์ก็โทรคุยได้ครับประวัติความเป็นมา ลักษณะ ของพลอย มีการ ขุด พบ ที่ จังหวัดจันทบุรีประเทศไทย แล้วก็ จังหวัดเดียวที่มีพลอยสตาร์ ในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็เอามาแปลเป็นพลอยสีได้นะครับ มาเผาด้วยความร้อน จากสีดำ ที่มีดาวก็เป็นสีเขียวมรกต เป็นสีเหลืองบุษราคัม ที่ ชาวต่างชาตินิยม พลอย1 เม็ดสามารถเปลี่ยนเป็นหลายสีได้ครับ